Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Mobile Suit 5 ดาวตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Final Formula นั่นเองนะ Mobile Suit ตัวนี้นะครับผมเป็น Mobile Suit SD Gundam นะครับที่ยืนอยู่แนวหลังนะครับผมประเภทสนับสนุนนั่นเองนะครับ ความถนัดภูมิประเทศของเขานะครับก็คือทุกอย่างเลยนะบนอวกาศบนพื้นดินแล้วก็บนน้ำนะครับสามารถได้รับโบนัส status ครบเลยนะครับ เรามาดูค่า status Final Formula กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม HP นะจะอยู่ที่ 65,000 นะครับ โจมตี beam 300 นะ โจมตีวัตถุ 700 นะครับ ป้องกัน beam 2,200 ป้องกันวัตถุ 2,000 นะครับผม critical damage 29 นะ ค่าความแม่นยำ 218 อัตราหลบหลีก 334 นะครับ ค่าความว่องไว 486 และฟื้นฟู EN 513 นั่นเองนะครับ จากค่า status นี้เราจะเห็นว่า Mobile Suit 5 ดาวสายสนับสนุนตัวนี้นะครับไม่ทำ damage นะครับทำ damage ไม่ได้นะตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะเน้นไปในเรื่องของ HP นะครับและ เรื่องของค่าป้องกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จุดอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความว่องไวนะอันนี้จะยัดมาให้อยู่ที่ 400 นะครับแล้วก็ฟื้นฟู EN เนี่ย 500 นั่นเองนะเหมือนบอกเป็นในๆนะครับผมว่าตัวนี้ควรจะต้องใช้ท่าไม้ตายนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูค่าของ skill นะครับผม skill ธรรมดาที่ 1 เป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่าตาแห่งแสงและความมืดนะขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมพรรคพวกทั้งหมดเนี่ยจะติดสถานะ super armor นะครับผมอันนี้จะติดให้เป็นระยะเวลา 45 วิด้วยกันนะครับตัวเองจะมีสถานะติด Guts ด้วยนะครับผม HP ความทนทานของ Guts จะอยู่ที่ 200% ต่อ HP สูงสุดนะครับมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะอัตราในการลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตป้องกันจะอยู่ที่ 20% ต่อ 1 ชนิดนะครับ มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับผมระยะเวลาในการสร้างความต้านทานก็จะอยู่ที่ 45 วิเช่นเดียวกันนะครับพื้นที่ศัตรูนะจะมีการติดสถานะกับดักอยู่ 1 อย่างนะครับผมก็คือเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะฝั่งตรงข้ามใช้ท่าไม้ตายจะถูกยกเลิกนะครับแล้วก็จะไปโดนดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain เข้ามาแทนนะครับค่าตั้งต้นในการดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 หน่วย แล้วก็จะไปต่ออีก 1 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยกันนะครับผมเรื่องของกับดักจะติดไว้อยู่ที่ 30 ครั้งนะครับผม ต่อมา skill ธรรมดาที่ 2 นะครับมีชื่อว่า Shining Sword นะโจมตีแนวหน้านะครับธาตุวัตถุโจมตีโดน 100% โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain นะจะอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะครับผมพรรคพวก 1 ตัวนะครับผมที่พลังโจมตีธาตุวัตถุสูงสุดนะเขาจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุให้นะครับอัตราในการเพิ่มจะเพิ่มให้อยู่ที่ 200% นะครับผมแล้วก็เพิ่ม critical damage ให้ด้วยนะ critical damage นะครับก็จะให้อยู่ที่ 200% เช่นเดียวกันนะครับมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีให้ด้วยนะครับผมอัตราความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะอยู่ที่ 150% ต่อ 1 ชนิดนะครับแล้วก็จะติดสถานะก่อสภาวะลุกไหม้ให้กับตัวที่พลังโจมตีธาตุวัตถุสูงสุดด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ buff ฝ่าวิกฤตโจมตีนั่นเองนะความเสียหายในการโดนเผานะครับผมก็ด้วยความที่เขา buff ให้กับเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้น damage มันก็จะเบาหน่อยนะก็ความเสียหายในการเผามันก็จะอยู่ที่100หน่วยนะครับผมแล้วก็จำนวนเผาจะอยู่ที่6ครั้งต่อ2วิด้วยกันนะครับมีการก่อสภาวะฟื้นฟู HP ไม่ได้ให้กับตัวที่ถูก buff ด้วยนะครับผมต่อมานะครับผมพื้นที่ศัตรูนะจะติดสถานะกับดักอยู่1อย่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีบีมนั่นเองนะ ก็จะถูกยกเลิกนะครับผมแล้วก็จะไปโดนดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain แทนนะค่าตั้งต้นในการดาวนะครับจะอยู่ที่ 2,000 หน่วยแล้วก็จะไปต่ออีก 5 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับผมสกิลธรรมดาที่3นะมีชื่อว่า Darkness Sword นะครับโจมตีแนวหน้านะธาตุวัตถุนะครับโจมตีโดน 100% โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะพรรคพวก1ตัวที่มีพลังโจมตีธาตุวัตถุสูงสุดนะครับผมจะทำสถานะ critical 100% ให้นะครับแล้วก็มีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุด้วยนะอัตราในการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุจะอยู่ที่ 200% นะครับผมแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองให้ด้วยนะครับผม HP ความทนทานของ barrier คุ้มครองจะอยู่ที่ 1,500,000 นะครับแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 3,000 หน่วยนั่นเองนะมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับผมอัตราความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะติดให้อยู่ที่ 150% ต่อ 1 ชนิดนะครับแล้วก็มีการติดสถานะก่อสภาวะระเบิดให้กับเพื่อนด้วยนะครับก็คือ buff damage ให้เพื่อนนั่นเอง 150% นะครับผมอัตราความเสียหายของระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 10% ต่อ HP ปัจจุบันนะครับปฏิกิริยาต่อเนื่องก็คือ 50 ครั้งด้วยกันครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่ 4 นะครับมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะโจมตีหลายขั้นนะครับผมโจมตีแนวหน้าลำแสงบีมบวกธาตุวัตถุนะครับโจมตีโดน 100% และก็โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะพรรคพวก1ตัวนะครับผมพรรคพวกที่โจมตีธาตุวัตถุสูงสุดนะครับจะมีการอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ให้นะค่าตั้งต้นนะครับผมจะอยู่ที่ 2,500 นะครับแล้วก็จะไปต่ออีก 20 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยกันนะครับผมมีการอัพความเสียหาย critical แบบ chain ด้วยนะครับค่าตั้งต้นของ critical เนี่ยจะอยู่ที่ 400 หน่วยนะครับผมแล้วก็จะไปต่ออีก 5 หน่วยต่อ1 chain ด้วยกันครับมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับอัตราเพิ่มความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะอยู่ที่ 150% ต่อ 1 ชนิดนะครับมีการก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงกับสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีนั่นเองนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่า Shining Sword and Darkness Sword นะครับ โจมตีหลายขั้นนะโจมตีแนวหน้าธาตุวัตถุติดชะงักโจมตีโดน 100% โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain จะเป็น 1% ต่อ 1 chain นะครับพรรคพวก 1 ตัวที่พลังโจมตีธาตุวัตถุสูงสุดนะครับจะมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุให้นะครับผมอัตราในการเพิ่มนะจะอยู่ที่ 200% นะครับผมแล้วก็มีการอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ให้ด้วยนะครับค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 หน่วยและจะไปต่ออีก 20 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยกันนะครับผมมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุด้วยนะครับอัตราในการเพิ่มก็ 200% เหมือนกันนะครับติดสถานะกัดด้วยนะอันนี้จะติดกัดให้เพื่อนนะครับผมเพื่อนที่พลังโจมตีธาตุวัตถุสูงสุด 1 ตัวนั่นแหละนะครับ HP ความทนทานของกัดเนี่ยจะอยู่ที่ 300% 2 HP สูงสุดนะครับต่อมาติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีให้ด้วยนะครับผมอัตราเพิ่มความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะอยู่ที่ 150% ต่อ 1 ชนิดนะครับถัดมาก็จะเป็นสถานะ skill ใหม่นะมีชื่อว่าสู้หลังชนฝาในวงเล็บเพิ่มค่าพลังนะครับ อัตราในการเพิ่มตรงนี้นะสำหรับผู้เล่นที่ไม่เข้าใจนะครับว่าสถานะใหม่นี้มันคืออะไรนะมันจะเป็นการ buff ทุกอย่างนะครับ ให้กับตัว mobile suit ตัวนั้นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีนะครับผมพลังป้องกันนะ ความแม่นยำหลบหลีกว่องไว buff ให้หมดเลยนะครับอัตราในการเพิ่มค่าพลังนะครับจะอยู่ที่ 400% นั่นเองนะครับ นี่คือสถานะสู้หลังชนฝานะครับผมก็จะปรับให้ทุกอย่างเลยนะ 400% นั่นเองนะครับต่อมามีการก่อสภาวะฟื้นฟู HP ไม่ได้นะครับผมให้กับ mobile suit ที่โจมตีวัตถุสูงสุดนั่นเองนะและสุดท้ายเป็นการติดสถานะชาร์จ EN ให้นะครับจำนวนในการชาร์จ EN เนี่ย จะอยู่ที่ 50% นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตาย Lethal นะครับผมมีชื่อว่า Southern Cross So นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะอันนี้ออกเสียงยากมากนะครับผมเงื่อนไขในการใช้งานนะก็คือศัตรูทั้งหมดใช้ท่าไม้ตายครบ 20 ครั้งนะครับท่านี้จึงจะออกมานะ โจมตีแนวเส้นตรงนะครับธาตุวัตถุนะติดชะงักโจมตีโดน 100% โจมตีแบบ chain นะครับความเสียหายของ chain นะครับจะอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะครับพรรคพวก 1 ตัวที่มีพลังโจมตีธาตุวัตถุสูงสุดนะครับ จะมีการป้องกันความเสียหายจากลำแสง beam นะแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากธาตุวัตถุด้วยนะครับผมอัตราในการป้องกันความเสียหายนะตรงนี้จะอยู่ที่ 100% นะครับผมต่อมาจะมีการบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสง beam แบบ chain และบล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับผมค่าในการบล็อกเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ล้านหน่วยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีก 100,000 หน่วยต่อ 50 chain ด้วยกันนะ คุณฟังไม่ผิดครับผมบล็อกสูงมากนะ ต่อมานะครับ มีการติดสถานะกำแพงเหล็กให้ด้วยนะครับผมเรื่องของกำแพงเหล็กเนี่ยเขาจะอยู่นานที่ 20 วิด้วยกันนะครับ ก็ถือว่านานมากๆนะ แล้วก็มีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับ HP ของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้านหน่วยนะครับ แล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 3,000 นั่นเองนะ แล้วก็มีการติดสถานะกัดให้ด้วยนะครับผม HP ความทนทานของกัดจะอยู่ที่ 300% ของ HP สูงสุดนั่นเองนะครับ มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตี และก็ฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะครับ อัตราความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะอยู่ที่ 200%ต่อ 1 ชนิดนะครับ ส่วนอัตราฝ่าวิกฤตป้องกันจะอยู่ที่ 30%ต่อ 1 ชนิดนะครับผม มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะ เรื่องของการสร้างความต้านทานกับดักจะอยู่ที่ 45 วินะครับผม และก็ skill ใหม่ครับ สู้หลังชนฝาเพิ่มค่าพลังนะครับ อันนี้จะเพิ่มให้ 500%นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเองนะจะติดสถานะสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับ อันนี้ก็ 45 วิเช่นเดียวกันครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Final Formula Mobile Suit Lethal ตัวนี้นะครับ เป็นตัว support ของสายวัตถุโดยตรงเลยนะครับผม อันนี้ชัดเจนมากๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่เกี่ยงนะว่าจะเป็นสายวัตถุแบบเก่าหรือแบบใหม่นะครับ เขาสามารถ support ได้หมดเลยนะ เหตุผลทำไมผมบอกว่าเขาสามารถ support ได้หมดนะครับ ก็เพราะว่าท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะครับผมท่าไม้ตาย Lethal ของเขาเนี่ยจะมีการแจกสร้างความต้านทานกับดักให้กับ Mobile Suit ที่โจมตีวัตถุ 1 ตัวนะครับ นั่นหมายความว่าตัวเก่าที่ไม่มีต้านทานกับดักก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ได้สถานะใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือสถานะสู้หลังชนฝานั่นเองนะ ค่า status ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้น 500%นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Lethal ตรงนี้นะครับ มีการติดสถานะสร้างความต้านทานกับดักให้กับ Final Formula ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ท่าไม้ตาย Lethal ได้แน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าเวลาจะใช้ Lethal มาแล้วจะโดนขัดขวางนะครับ ไอ้นี่ไม่โดนขัดขวางแน่ๆนะ มันก็จะเป็นตัวที่เอาไว้พลิกสถานการณ์ให้กับ Mobile Suit ที่เป็นสายโจมตีวัตถุนั่นเองนะครับ คุณแค่หา Mobile Suit เป็นสายโจมตีวัตถุที่มันยืนถึกๆทนๆนะครับผม แค่นั้นเลยนะ ยืนถึกๆทนๆแล้วก็รอให้ Formula เนี่ยใช้ Lethal ครับผม แค่นั้นเลยนะ Lethal ให้เรียบร้อยจบครับ เกมจบแน่ๆตรงนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าเกมจบแน่ๆนะในเรื่องของการนอกจากการ buff ท่าไม้ตายที่เป็นสถานะต้านกับดักให้แล้วนะครับ มันมีการสร้างความถึกทนให้กับ Mobile Suit ที่โจมตีธาตุวัตถุด้วย ก็คือจะเป็นเรื่องของการป้องกันความเสียหายนะแล้วก็บล็อกศูนย์ความเสียหายแบบ chain ติดกำแพงเหล็กให้ติด barrier ให้นะครับติดสถานการณ์ให้นะ กัดก็มีให้ด้วยนะครับผมนี่แหละนะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับการไม่ให้ตัวโจมตีวัตถุตายอ่ะนั่นแหละไอ้ตรงนี้มันยัดให้หมดเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไม่แน่นะครับผมมันอาจจะเป็นการทำให้ตัวที่ไม่ใช่ damage อาจจะเป็นตัวสาย damage ไปในตัวเลยนะครับอันนี้ผมตอบไม่ได้นะเพราะว่า สถานะสู้หลังชนฝานะครับมันจะเพิ่มให้ 500% ตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้ตัวที่ไม่ใช่ damage มีความเป็น damage เพิ่มขึ้น อันนี้ต้องรอดูต่อไปนะว่ามันจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆไอ้ตัวนี้มันเกิดมาเพื่อซับตัวสายโจมตีวัตถุชัดเจนมากๆนะครับผม Lethal เนี่ยหนักสุดเลยนะตัวนี้เหมาะแก่การใช้ Lethal นะครับแต่ว่ากว่าที่คุณจะใช้ Lethal ได้ก็คือศัตรูต้องยำตีนมาก่อนนะถ้าไม่ตาย20ครั้งนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่รอดนะครับถ้าไม่รอดนี่คือเรียบร้อยเหมือนกันนะ20ครั้งนะครับผมอันนี้หนักเอาเรื่องนะครับ เรามาดูเรื่องของท่าไม่ตายปกติของเจ้า Final Formula กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะเรื่องของ Final Formula นะครับถ้าหากว่าเป็นท่าไม่ตายปกตินะอันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันเป็นการ buff ให้กับตัวที่โจมตีธาตุวัตถุสูงสุดเฉยๆแต่มันไม่มีเรื่องของการต้านทานกับดักนะครับ ถ้าคุณอาศัยว่าเป็นท่าไม่ตายธรรมดานะครับผม mobile suit ที่โจมตีธาตุวัตถุเนี่ยมันจะต้องมีสถานการณ์ต้านกับดักของมันอยู่แล้วนะครับไม่งั้นตัวนี้มันจะไม่เกิดผลนะ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผม ว่ามันมี2นัยยะในการเล่นนะครับ นัยยะแรกเนี่ยจะเป็นท่าไม่ตาย Lethal นะครับจะทำให้ตัวที่เป็นโจมตีธาตุวัตถุของเรา ไม่ว่าจะต้านกับดักหรือไม่ต้านกับดักเขาก็จะเล่นได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของท่าไม่ตายนะ Final Formula buff ให้ แต่ก็ยังโดนกับดักขวางอยู่ดีนะครับถ้าตัวที่ถูก buff เนี่ยไม่มีสถานะยืนด้วยตัวเองนะครับอันนี้ให้เข้าใจกันด้วยนะ มันมี2นัยยะนะครับผมอันนี้มันเหมือนกับเขาทิ้ง bomb ไว้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่า skill ธรรมดานะครับผม skill ธรรมดาอันนี้ก็มีเรื่องของความน่าสนใจอยู่นะครับคุณจำได้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขา มีการแจกสถานะ critical หรือว่าเล่นสถานะ critical ไว้นะครับทิ้งนักบินเสริมหรือว่าทิ้ง item critical มาไว้ให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไม่ยอมบอกอะไรด้วยนะนี่ครับผม Final Formula ตัวนี้เล่นสถานะ critical buff critical ให้ อันเนี้ยเริ่มชัดเจนแล้วว่า ต่อไปเนี้ยจะเป็นสายวัตถุที่มีสถานะ critical แล้วก็ต้านกับดักนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้นะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณได้ mobile suit ที่เอาไว้ buff ตัว สายธาตุวัตถุเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยๆ เราก็สามารถดึงสายวัตถุเก่าๆมาเล่นได้นะถ้าหากว่าเรามี Final Formula นะครับผม ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ